สิบสี่มกราที่ส่งหนังสือไปเนาะจำได้ แล้วตอนนี้ เมษาไปแล้วสามเดือนเป็นร้อยวันแล้ว
เมษาไปแล้ว
ก็ท้องถิ่นก็ก็
ผมไม่ไรรู้
พอดีลอกคลองไปแล้วตอนนี้น้ำน่าจะพอไปบ้าง
โทรมาเลยผมไม่ทำอะไรไม่ได้เลย
น้ำบ่อกุ้งบ่อปลาก็
เขาก็ไม่ได้วิทย์
หยุดให้พวกท้องนาวิทย์กันเออ
อ่าเขาก็ให้วิทย์ก่อน
ก็จะได้อยู่ด้วยกันได้ เออ ประมาณนี้
ผมยกตัวอย่างนะของผมในของชลประทานนะครับในพื้นที่นะ
อ่า
ตอนนี้ระแหงขึ้นแล้วครับ
ก็ก็รับรับทราบแล้วก็รับไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแจ้ง
ครับ
แจ้งผู้บังคับบัญชาอีก
ถ้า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 ท่านได้ร่วมประชุมก็ฝากเสนอนี่ครับว่าชาวบ้านเนี่ยเดือดพวกเลี้ยงปลาเดือดร้อน
แต่มีอะไรก็ ให้ป้ายบอกกันมา
ไม่เป็นไรไม่ต้องประชุมแล้วเดี๋ยวผมไปคุย
อ่าจะคุยได้ง่ายยินดีใหญ่เลยไม่ต้องประชุมยินดีใหญ่เลย
ต่อ มันมันเรื่องด่วนมันเรื่องด่วนครับ
ครับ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 มันก็จะไม่มีผลเข้าของซอย
มันไม่เอ่อเข้ามาในซอย
ครับไม่เอ่อเข้าของซอยแต่ถ้าทะเลหนุนและปล่อยเขื่อนลงมาเนี่ยปริมาณน้ำในคลองปราจีนสูงขึ้นมันก็จะ
นะ
ใช่
เข้าของได้มากขึ้น
ถูกต้อง ถูกต้อง
เดี๋ยวได้บอกเขาจะไปทางนี้เลย
ครับนายฝากตรงทศนั้นหน่อยนะครับ
ขอขอเปิด เปิดทางน้ำทางนู้นด้วยนะตรง
ครับครับเพราะว่า
อ่า
นั้นจุดนั้นเขาเรียกอะไรนะ
จุดบางกะจิกวัดบางกะจิก
ตรงไหน
หมู่หมู่อะไรเอ่ย
วัดบางต้นจิกบางต้นจิกนะ
บางธุจิกครับ
ครับหมู่เก้าอ่ะ
หมู่เก้าหมู่เก้าบางธุจิก
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นัน
ตรงตรงโครงการ
เปลี่ยน
ผู้ใหญ่สุนันท์ทองภู
ก่อสร้างประหยัด
อ่าผู้ใหญ่นัน
ครับครับ
ลงไม่ได้
คือคือตรงโน้นมันเยอะเกินไปมันเข้มข้นไปหน่อย
เราก็จะไปเจือ ครับ จะไปเจือเพื่อถนนเนี่ยมันมันเริ่มพังเยอะแล้วครับ
นะครับ
อ่า
น้ำประตูมันได้รั่วไหลความเค็มอยู่ประมาณสักสองสามคือระดับระดับเดียวกันนี้เลย
อ่า
ถ้าเปิดไปก็เปิดสามารถเปิดได้เลยครับ
ใช่ใช่
ที่จริงเราณณวันนี้ก็สามารถเปิดได้
เดินเปิดได้เลยครับ
ได้ได้ได้
ความเค็มขนาดนี้พอเข้าไปในคลองแล้
เปิดได้เลยครับ
ในคลองน้ำในคลองน้ำจืดเรามีอยู่
วจะอยู่มัน เออ
มันเจือจางมันจะไม่มีผลเลย
จะอยู่ประมาณ สองสามสี่เนี่ย
อ่ามันไม่มี
สบาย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 
ไม่มีผล
แล้วไม่ต้องกลัวว่า
ฝากนายนิดนึงครับ
น้ำไม่ ได้ได้
แล้ว
ครับผม
เดี๋ยวผมจะได้
แล้วอย่างครับนาย
คือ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 ตอนเนี้ยทางทางข้างในน่ะอยากให้เปิดน้ำไปเลยแล้วก็เดี๋ยวน้ำจืดมาก็ไล่ไปเพราะน้ำน่ะ
เติมไปในหนังสือทีเดียว
เท่าไหร่ก็ไม่น่าจะพอเราเข้าไปก็น่าจะสูบใช้กันหมดเพราะต่างคนต่างคอยอยู่ตลอด
ครับใช่ผมก็ไม่ได้หวังว่าจะถึงผมแล้วนะครับไม่ได้หวัง
อ่า
มันไม่หยด
ไม่ได้
อ่า
ค้างมันไม่ล่าง
หวังเลยนะครับ
บางธุจิก
ใช่ครับใช่ครับนาย
ตอนนี้มันมันขวางอยู่อ่ะ
ก็มันตื้นเขินมากครับนาย
หรอถ้างั้นก็ต้องให้เขาเปิด
เห็นก็ว่าตรงนั้นมันน่าจะแห้งน้ำน่าจะไม่ผ่านหรือไงเนาะ
ถูกต้องต้องมัน
ครับครับนายถ้าถ้าน้ำไปแล้วมันติดเนี่ย
มันก็จะเป็นที่เกิดเรื่องน้ำ
อืมอืม
ครับ
น้ำไม่ไป
คล้ายๆก็ถมไปก็
ถ้าน้ำไปแล้วน้ำติดอ่ะผมขอความอนุเคราะห์นายหน่อยนะครับ
ถ้าน้ำมันน้อยมันก็ไม่ไปไม่ผ่าน
ใช่ครับถ้าน้ำไปแล้วเนี่ยแล้วมันติดเนี่ยฮะ
อ่าได้
ขอความอนุเคราะห์นาย
ไม่เป็นไรเพราะมันของของบางพวง
เนื่องด้วยทางผมตำบลบางเจ็ดอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราครับได้รับความเดือดร้อนจาก น้ำในคลองแห้งทุกคลองเลยครับ ก็จะมาขออนุเคราะห์จากชลประทานบางปูเอ้ย ของทอง ช่วยปล่อยน้ำไปเจือเจือเจือหน่อยครับ เพราะว่าบ่อปลาบ่อกุ้ง ไม่มีน้ำนะครับ ขอบคุณมากครับ
ทาง ท่านกำนันพยนต์นะครับ ก็ได้ไปยื่นหนังสือให้กับผม เป็นตัวแทนยื่นหนังสือจากพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นจากในพื้นที่อำเภอบ้านสร้างแล้วก็ตำบลบางกระเจ็ดของฉะเชิงเทราด้วยนะครับคือ ขณะนี้เนี่ยน้ำในคลอง โดยเฉพาะคลองหอทองซึ่งเป็นคลองหลักนะครับ จะไหลเข้าไปสู่พื้นที่ตำบล บางบางยาง แล้วก็ตำบลบางแตน แล้วก็เลยไปถึงตำบลบางกระเจ็ดนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะแยกสาขาไปทางตำบลบางขาม นะครับ ซึ่งพื้นที่ที่ผมกล่าวมาเนี่ยเป็นพื้นที่ ภาคการเกษตรที่พี่น้องเกษตรกรเลี้ยงเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ จืดเนี่ยนะเป็นจำนวนมาก หลายหมื่นไร่ เนื่องจากฤดูฝนที่ผ่านมานะครับ ปริมาณฝนตกมีน้อย ทางพี่น้องก็ได้พยายามใช้น้ำอย่างประหยัดที่สุด แต่เนื่องจากขณะนี้ฝนก็ยังไม่ลงมา จึงทำให้น้ำในคลองสาขาเนี่ยแห้งลงนะครับ ก็เป็นผลกระทบกับพี่น้องที่เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งอยู่ในพื้นที่นะครับ ซึ่งจำเป็นจะต้องเอาน้ำไปเติมบ่อ ซึ่งขณะนี้เนี่ย ปลากุ้งที่เลี้ยงอยู่ก็ยังไม่สามารถที่จะขายได้เนื่องจากปัญหาโควิดที่ผ่านมา เราก็จำเป็นที่ต้องเลี้ยงต่อไป อันนี้จำเป็นที่ต้องใช้น้ำ จากในคลองนี้นะครับ ก็เลยไปยื่นหนังสือของผม เพื่อจะขอให้ทางชลประทานบางพวง ได้ช่วยพิจารณาเปิดประตูน้ำของอทองเอาน้ำเข้าไปในพื้นที่ เพื่อพี่น้องเกษตรกรจะได้ดูดน้ำเข้าบ่อสัก สัก พักหนึ่ง โดยจะขอให้ทาง โครงการนฤบดินทร์ช่วยปล่อยน้ำเพิ่มมาเพื่อให้สามารถดูดน้ำเข้าได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นความเดือดร้อนแล้วก็เป็นเศรษฐกิจเส้นเลือดใหญ่ของทั้งอำเภอบ้านสร้าง แล้วก็ทางฉะเชิงเทราซึ่งได้รับผลกระทบนะครับ ก็จะได้นำเรียนตรงนี้ให้กับทางชลประทานทราบ เนื่องจากพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ชลประทานนะครับ โดยมีโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา บางพวงเป็นผู้ดูแลพื้นที่อยู่ ก็จะขอให้ ช่วยแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องในครั้งนี้นะครับครับตอนนี้วันนี้ก็มีทั้งพี่น้องชาวตำบลบางกระเจ็ดตำบลบางยางตำบลบางแตนก็มา ดูพื้นที่กันในวันนี้นะครับ ตอนนี้น้ำ ในคลองลึกๆในคลองสาขาเนี่ยแห้งเกือบหมดนะครับ แล้วบางที่ก็เกิดเป็นน้ำเสียด้วยนะมันจำเป็นที่ต้องเปิดน้ำเข้ามาครับ